ผัดหมี่ค่ะหมี่กระเฉดจ้า ซื้อก็ได้ครึ่งค่ะ
หอมจังเลย
อืม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ลิศอยู่ที่ตลาดนัดโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ ลิศพาเพื่อนๆมาร้านผัดหมี่มันกุ้ง ผัดหมี่กระเฉดค่ะ หอมมากเลยอ่ะ
50แต่ไปทำแล้วมันก็อันนี้ดีนะ
ที่นี่เขาจะมีแรปนะคะ แรปเต็มหน้านะคะเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
ๆ สวัสดีคุณลุงก่อน คุณลุงสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ คุณลุงเป็นคนทำนะคะ แล้วก็คุณป้าขายอยู่ด้านหน้า
คนละครึ่ง
คุณป้าสวัสดีนะคะ
ค่ะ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 
หอมมากเลยอ่ะ เมื่อกี้เพิ่งขึ้นมาจากเตานะคะ
ค่ะ อืม
ผัดหมี่กระเฉดอ่ะ ลิศไม่ค่อยเจอนะคะ จะเจอพวกหมี่สามรส แล้วก็เป็นพวกผัดไทย
อ๋อ
มีกุ้งด้วย
อันนี้กุ้งราคาแพงหน่อย
กุ้งแพงนะคะ
เลย
ตัวใหญ่ด้วย
เลยใช้กุ้งตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ธรรมดาจะใหญ่กว่านี้แต่ว่ากุ้งตอนนี้ไม่ไหวต้นทุนสูง
อ๋อ นี่3ตัวนี่ถือว่าใหญ่แล้วนะคะ กล่องละ50ใช่ไหมคะ
ใช่ลูก
เรียกว่าคุ้มนะ เพราะว่าให้กุ้งต้อง3ตัวเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เล็กนะคะเนี่ย
อืม
คุณป้าบอกว่าเมื่อก่อนจะตัวใหญ่กว่านี้
<chuckles> ใหญ่กว่านี้ค่ะแต่ว่าสองตัว ใหญ่กว่านี้เยอะแต่ว่าแพงมาก
เขาจะต่างจากพวกผัดไทยกับผัดหมี่สามรสไหมคะ
ต่างเลยลูก
ต่างเลยใช่ไหม
<chuckles> อันนี้ออกแนวต้มยำ
อ๋อ จะเป็นแบบแนวต้มยำใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม
ผัดหมี่มันกุ้งนี่ก็ราคาเดียวกันใช่ไหมคะ
ราคาเดียวกันค่ะ
ร้านคุณป้ากับคุณลุงรับคนละครึ่งด้วยนะคะเพื่อนๆเชิญค่ะ
ค่ะ ไหนลูกมีกระเฉดไหมคะ ได้ลูกได้ถ้านั้นเก็บไม่ได้มันกุ้ง
มัน
ผัดมันกุ้งค่ะ
อันนี้อะไร
มันเอ็กมีกระเฉดค่ะ
เชิญค่ะคนละครึ่งได้นะคะ
50 คนละครึ่งได้ค่ะ
ตกเท่าไหร่คะ
50 บาทลูก จริงๆแล้วหมี่มันกุ้งจะราคาสูงกว่าเพราะมันกุ้งหายากแต่ว่ามาขายอันนี้คนทั่วไป เพราะว่าเดี๋ยวให้เขามีกำลังซื้อแต่ทอดไม่ค่อยมีกำไร
เดี๋ยวนี้ก็กำลังซื้อก็น้อยลงนะคะ
อืมใช่แล้วก็อย่างเนี้ยขายไปนี่เลยลูก
เพราะหมี่มันกุ้งเนี่ยราคาเขาจะสูงกว่าเพราะเป็นมันกุ้ง
สูงกว่าเพราะมันกุ้งหายากลงทุนก็เยอะกว่าเครื่องปรุงก็เยอะกว่าเครื่องปรุงในเนี้ย เราไม่ต้องปรุงเลยเนี่ยมันกุ้งเขาเลยเหลืองๆเนี่ย
อ๋อเป็นมันกุ้งนะคะก็คือเอาไปคลุกกับตัวหมี่เลย
ก็ มันกุ้งแท้ๆลูก <clears throat> เราต้องปรุงก่อนแล้วมาทำทีหลังไม่งั้นมันจะคาว
ค่ะไม่เอาค่ะคุณป้า60เลยเพราะว่าคุณป้าใส่มา2อันแล้วเนี่ยให้ริศลองชิมคุณป้าเก็บไปค่ะ60 บาท
เอาค่ะ
อันนี้เป็นหมี่มันกุ้งนะคะ
ค่ะ กระเฉดทานไหม อืม อ๋อค่ะค่ะ
แปลกดีอ่ะ รสชาติแปลกนะคะ อร่อยอ่ะ ไม่เหมือนผัดไทยไม่เหมือนผัดหมี่สามรสค่ะไม่เหมือนเลยคนละเรื่อง จะออกต้มยำนะ เอาเหมือนเป็นเหมือนผัดหมี่ต้มยำแห้งอะค่ะอันนี้มันกุ้งนะคะกินเข้าไปจะกรึบๆด้วย อันนี้เป็นหมี่กระเฉดนะคะเพื่อนๆ ผักกระเฉดเต็มๆอ่ะ ลองก่อน ผัดหมี่กระเฉดจะรสจัดกว่าค่ะเพื่อนๆต้มยำเลย คุณลุงผัดหมี่กระเฉดอร่อยมากเลยค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆรสจัดนะคะเข้มข้นแต่ว่า ไม่ได้เผ็ดมากจะแบบเผ็ดๆร้อนๆนิดนึงนะคะอร่อย อร่อยค่ะไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยกินนะคะอร่อยทั้งคู่เลย คุณป้าตัวผัดมันกุ้งเนี่ยเขาจะกรึบๆนิดนึงอร่อยนะคะ
เหรอคะ
แต่ว่าตัวหมี่กระเฉดจะรสจัด
เป็นมันตัวมันกุ้งเลย
ตัวหมี่กระเฉดจะรสเข้มข้นเลยค่ะเพื่อนๆ นี่คุณลุงกำลังจะทำหมี่กระเฉดนะคะ ก็จะมีน้ำซอสที่ทำมาแล้ว เสร็จแล้ว คุณลุงเวียนไปตามตลาดใช่ไหมคะ ไปตลาดไหนบ้างอะคะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ไปมสว
มสววันอะไรอะคะ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
วันอังคาร
วันอังคารนะคะ
แล้วก็โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์วันอาทิตย์
แล้ว โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์วันอาทิตย์ ค่ะ ที่นี่ประจำไหมคะ
ไม่ประจำอ่ะ
ไม่ประจำเป็นรอบ
มันต้องเป็นรอบ
อย่างวันนี้ได้เจอคุณลุงกับคุณป้าวันศุกร์อะคะ
ใช่ไหม
ก็ไม่ประจำจะเวียนไปเรื่อยๆนะคะแม่ค้าในตลาด อย่างนี้ถ้ามีใครอยากทานโทรสั่งได้ไหมคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยได้ขายแบบขายออนไลน์อะไรแบบนี้ไม่ค่อยได้ขาย
อ๋อ อย่างนี้คุณลุงสมมุติว่าเขาแบบอยากให้ไปทำโรงทานโรงเจอะไรเงี้ย
อ๋อค่ะ
อ๋ออย่างนั้นได้
เรียกไปทำได้ใช่ไหมคะ
ได้
รบกวนเบอร์โทรนิดนึงค่ะ
เบอร์โทร
จำได้ไหม
062
ค่ะ
449
ค่ะ
2969
เผื่อเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากเอาไปเลี้ยงจัดงานเลี้ยงงานประชุมหรือว่าทำบุญอะไรพวกนี้นะคะ โทรเรียกได้นะคะ ก็คือหมี่กระเฉดลิศเอาจริงๆลิศไม่ค่อยได้เห็นนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไม่ต้องลูก
อันนี้เป็นการสแกนจ่ายนะคะ คนละครึ่ง
เบอร์ลูกเบอร์ที่ให้ไปเป็นเบอร์ลูกสาวนะ
ก็เหลือ 25 บาทค่ะ เบอร์ลูกสาวนะคะ ถ้าอยากทานสนใจก็โทรติดต่อได้นะคะร้านคุณลุงกับคุณป้านี่เขาก็จะไม่ประจำนะคะ เวียนมาเวียนไปตามตลาดนัดนะคะ ตามโรงพยาบาล
มีค่ะผัดหมี่จ้า
น่ารักนะคะ ที่ตลาดนี้ยังมีการเว้นระยะห่างของ ร้านค้าอยู่นะคะ เว้นเป็นล็อกหนึ่งเลยค่ะเพื่อนๆ
โครงการคนละครึ่งค่ะ
เพื่อนๆที่มาโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ ถ้าเดินมาทางลานธรรมนะคะ อยู่ด้านหลังเหมือนกันก่อนจะถึง ตลาดเนี่ยจะมีลานธรรมตอนเช้าๆจะใส่บาตรได้นะคะ มีพระนั่งเทศน์นะคะ แล้วก็จะมีร้านกับข้าวใส่บาตรนะคะ อยู่ร้านหนึ่ง ร้านนั้นคุณป้าคนนั้นเขามีโฮมเขาเรียกว่าอะไรอะโฮมสเตย์นะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลสำหรับเพื่อนๆที่มีญาติหรือมารักษานะคะ ที่ราชวิถีแล้วไม่มีที่พักนะคะ สามารถ สอบถามได้นะคะ ค่าพักคืนละ60 บาทนะคะ แล้วก็ ซักผ้าฟรีนะคะถ้าเดี๋ยวคลิป กับข้าวใส่บาตรป้าบุญถมเนี่ยแล้วก็ที่พักคนที่มาโรงพยาบาลแล้วไม่มีที่พักนะคะ จะวิ่งขึ้นไปด้านบนนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูได้นะคะ คุณป้าใจดีมาก
เอาแล้วลูกขอบคุณมากค่ะ
สำหรับคนที่มาหาหมอหรืออะไรแล้วต้องค้างแล้วไม่มีที่พักนะคะ เอาละค่ะเพื่อนๆวันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่รับชมและติดตาม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ร้านผัดหมี่มันกุ้งนะคะ แล้วก็ผัดหมี่กระเฉดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณป้าคุณลุงขอบคุณนะคะ
คุณค่ะ